โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับโปรแกรมวิเคราะห์บอลduscore.net นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 เดือน 12 นะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ เราวิเคราะห์ในคู่ของสเปอร์นะครับ พบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมก็จบสกอร์ไปสเปอร์นะครับชนะไป2-0นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ใครที่ตามโปรแกรมหรือว่าตามที่ผมแนะนำไปเมื่อวานนะครับ ก็ได้รับทรัพย์กันไปนะครับผม ที่ผมบอกว่า ให้ไปเล่นที่สเปอร์จะดีกว่านะครับสำหรับเมื่อวานใครไปเล่นที่สเปอร์ก็ได้รับทรัพย์นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์บอลในคู่ของยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับพบกับไลป์ซิกนะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับมาดูฝั่งของเจ้าบ้านยูเนี่ยนเบอร์ลินกันก่อนเลยนะครับยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับผมทำได้1 2 3 4 5 6 7ทำได้7ประตูนะครับใน5นัดหลังสุดนะครับผมส่วนไลป์ซิกนะครับผมทำได้1 2 3 4 5 6แล้วก็7 8 9 10ทำได้10ประตูนะครับโอเคครับ ต่อไปอันดับกับคะแนนนะครับมาดูอันดับกับคะแนนนะครับ ยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับอยู่อันดับ6คะแนน20นะครับผม อันดับ6นะครับคะแนน20นะครับ ส่วนไลป์ซิกนะครับอันดับ8คะแนน18นะครับผมอันดับ8คะแนน18นะครับโอเค ต่อไปก็เป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันสำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นทางของไลป์ซิกนะครับเปิดออกมาต่อที่ครึ่งลูกนะครับ 0.5 แล้วก็ราคาสูงต่ำ2ลูกครึ่งนะครับโอเคเป็นทีมเยือนนะครับทีมต่อรองครึ่งลูกครับผมสูงต่ำ 2.5 นะครับเรียบร้อยครับวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณคู่นี้นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยสูตรก็ให้ออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงที่ 69% นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของทีมเยือนไลป์ซิกนะครับมีอยู่ 46% นะครับส่วนเจ้าบ้านยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับมีอยู่ 40% นะครับก็ห่างกันพอสมควรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันนะครับโอเคครับมาดูสถิตินะครับผมในแมตช์ล่าสุดก็เป็นทางของยูเนี่ยนเบอร์ลินนะครับชนะไป 2-1 นะครับส่วนแมตช์ลงมาก็เป็นทางของไลป์ซิกนะครับแมตช์ลงมาก็เป็นทางของไลป์ซิกเช่นเดียวกันนะครับผมจากสถิติที่เคยเจอกันนะครับก็เป็นทางของไลป์ซิกซะมากกว่านะครับที่เอาชนะยูเนี่ยนเบอร์ลินไปได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างออกสูงด้วยนะครับถึง3ลูกนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็แนะนำให้เล่นตามโปรแกรมได้เลยนะครับโปรแกรมแนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับเราก็ไปเล่นที่สูงแรกได้นะครับผมว่าสูงแรกมีนะครับผมส่วนราคาสูงเต็มนะครับผมว่าน่าจะถึง3ลูกนะผมก็ไปลุ้นสูงเต็มได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับโอเคแล้วก็ราคาเต็งเน้นๆครับวันนี้ก็ไปทางไลป์ซิกดีกว่านะครับต่อแค่ครึ่งลูกผมว่าไลป์ซิกเอาชนะได้แน่นอนนะครับผมไปทางไลป์ซิกดีกว่าครับตามโปรแกรมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ตามมาได้นะครับผมถ้าไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับอยากให้ผมวิเคราะห์คู่ไหนก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ